เรื่องราวเริ่มด้วยฟิล์ม หนุ่มวัยทำงานที่ใช้ชีวิตเรียบง่ายในกรุงเทพ เขามักจะขึ้นรถไฟฟ้าทุกวันไปทำงาน ฉากนี้แสดงภาพชีวิตประจำวัน ทั้งความวุ่นวายของเมือง และความเงียบเหงาในใจของฟิล์ม ฟิล์มบังเอิญเจอกิฟต์หญิงสาวคนหนึ่งบนรถไฟฟ้า กิฟต์ดูเหมือนมีบางอย่างที่แตกต่างไปจากคนอื่น พวกเขาเริ่มสานสัมพันธ์ด้วยการพูดคุย และแชร์เรื่องราวส่วนตัว ฉากนี้มีความละมุนและสร้างความสงสัย ฟิล์มและกิฟพบกันบ่อยขึ้นบนรถไฟฟ้า ทั้งคู่เริ่มเปิดใจและมีความผูกพัน แต่กิฟยังคงมีความลับบางอย่างที่ยังไม่เปิดเผย ความสัมพันธ์นี้เต็มไปด้วยความหวังและความไม่แน่นอน กิฟเล่าเรื่องราวในอดีตของเธอให้ฟิล์มฟัง เธอเคยประสบเหตุการณ์เศร้าหรือเจ็บปวดที่ทำให้ชีวิตเปลี่ยนไป ฟิล์มรับฟังด้วยความเข้าใจและอยากช่วยเธอ ฉากนี้เต็มไปด้วยความซึ้งและอารมณ์ลึกซึ้ง ความสัมพันธ์ของฟิล์มกับกิฟเผชิญกับอุปสรรคหลายอย่าง ทั้งจากอดีตของกิฟและความวุ่นวายรอบตัวในเมืองใหญ่ มีเหตุการณ์ที่ทำให้ทั้งคู่ต้องห่างกันชั่วคราว ฉากนี้เข้มข้นด้วยความตึงเครียดและความรู้สึกสับสน ฟิล์มตัดสินใจไม่ยอมแพ้ และพยายามตามหากิฟต์อีกครั้ง กิฟต์เองก็เริ่มเปิดใจและยอมรับความจริงของตัวเอง ทั้งคู่ได้เรียนรู้ที่จะให้อภัยและเข้าใจกันมากขึ้น ฟิล์มและกิฟต์กลับมาพบกันบนรถไฟฟ้าอีกครั้ง ฉากสุดท้ายแสดงถึงความหวัง ความรัก และการเริ่มต้นใหม่ หนังจบด้วยภาพของรถไฟฟ้าที่วิ่งผ่านเมืองใหญ่ พร้อมกับเสียงเพลงประกอบที่ตราตรึงใจ